สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ดีที่แอตตาเรานั้นได้เข้าตู้แล้ว แล้วที่สำคัญยังเป็นตั๋วธรรมดาด้วยนะครับทุกคน ขอเสียงตบมือให้กับ GM เราหน่อยครับผม วันนี้ผมก็เตรียมตั๋วมาทั้งหมด 100 ใบเช่นเคย ไม่น่าไปเปิดหาตู้สาวน้อยเลย เสียไปเลย100 ใบ ไม่งั้นเราน่าจะได้การันตีสัก 1 ตัว แต่ตอนนี้เราต้องมาลุ้นกันแล้วว่าแอสตาจะออกกันไหมครับทุกคน เพราะฉะนั้นเราอย่าพูดพร่ำทำเพลงเยอะ เพราะว่าทุกคนได้เปิดกันไปหมดแล้ว ผมเห็นหลายๆคนโชว์กันแล้วว่าแอสตา5ดาว ได้การ์ด5ดาว นี่ของจริงมันอยู่ที่ผมนี่ คอยดู โลแรกขอแบบสวยๆ งามๆ ลืมตาสักหนึ่งที โชว์ให้เด็กมันดูไปหน่อย ฮึบ นะโม โอ้โห โดนอีกแล้ว จังหวะนี้ โดนอีกแล้วครับท่าน เปิดหัวก็โดนก่อนเลย โลที่2รอบนี้แหละ ขอดีๆสักครั้งนะครับ ดวงของผมมันจะหมดไปแล้วหรือ มา โอ้ย ไม่ได้การแล้ว ผมจะไม่ได้อะไรเลยจริงๆเหรอเนี่ย มาไวไปไวไม่เอานะครับ อีกสักที มาเถอะครับ โอ้โห ทำไมมันเกลือจังวะ หลังๆนี่ผมเปิดไม่ได้อะไรเลยอะ ตั้งหลักก่อนแล้วกันนะทุกคน ผมขอตั้งหลักหน่อย รอบที่แล้วก็เป็นอย่างเงี้ย มาไวไปไว รอบนี้ขอตั้งหลักหน่อยแล้วกันนะ ยืดเส้นยืดสายแป๊บหนึ่ง แล้วก็กดที่เผลอไปหนึ่งที จังหวะเผลอนี่แหละของจริง โอ้โห เละ เอ๊ะว่าไม่ใช่ละ เดี๋ยวออกก่อน ออกก่อน ออกก่อน เข้ามาอีกทีนึง แล้วก็ไปอีกทีนึง ลืมตาหน่อย ลืมตาหน่อยครับปู่ โอ้โห จบกัน ชีวิต โอ้โห ชีวิตช่างรันทดเหลือเกิน ผมว่ารอบนี้คงต้องใช้สูตรแล้วล่ะ กดตรงขวาบนเลยนี่ เฉียงๆหน่อย 3 นาฬิกา ไป 2 ตัวไหม 2 ตัวไหม เอ๊ เป็นไปได้ไม่ออกเลยอะ เป็นไปได้ยังไงนี่ เริ่มท้อแล้วจังหวะนี้40ใบสุดท้าย40ใบสุดท้าย ฮึบ ขอตรงนี้ก่อนเลย ขวาบนซ้ายบนไปแล้วขอขวาบนรอบนี้ ไป ประตูทอง มีลุ้น มีลุ้นรอบนี้ โอ้โหมีลุ้น ขอเอตต้าตัวเดียวจบ เรื่องเงียบ ไม่ใช่ตัวนี้ ไม่ใช่ตัวนี้ครับ
法則の
อย่าหลุดเลทเป็นพอแบบคลิปที่แล้ว ขอแค่อย่าหลุดเลท
あら。
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ ขอแค่อย่าหลุดเลทพอนะครับ อ้าวกดไปสิครับน้อง นี่แหละแอตตา ไม่ใช่ยังไม่ใช่ เฮ้ย อ๋อปู่ มาแล้วตกใจเลยเมื่อกี้ แอตตา โอ้โห
素晴らしい絵が描けそう。
โอ้ my god
最高の一枚を描くぞ。
หลุดเลทอีกแล้ว What the fuck? เฮ้บ โอ้โห เฮ้เป็นท้อจริงๆ ผมขอเปิดทีละใบก่อนแล้วกันนะมีเศษอยู่7ใบ ขอแบบว่า อะไรอะคิดไม่ออก ไล่ดวงหน่อย ขอไล่ดวงหน่อย เผื่อมันจะมาตัวเดียว นี่1ตัว ไปครับขอไล่ดวงหน่อยนะปึ๊บเลยโอ้โหเขียวปัด เขียวปัดอะ ปึ๊บไปทีนึง ม่วงเขียวปัด มันต้องมาตัวแหละอีกเท่าไหร่อีก4ใบ นี่แหละประตูนี้แหละเชื่อพี่น้อง โอ้โหเขียวปัดเลยเชื่อพี่ ว่าช่วงนี้ดวงไม่ค่อยดีเลยต้องไปทำบุญหน่อยนะ โอ้โหเขียวปัดอีก2ใบ ปึ๊บเลยม่วงโอ้โห ทำไมมันมาแล้วต้องชอบหลุด rate เนี่ยมันเป็นเพราะอะไรสองรอบนะรหัสผมนี่100ใบมันไม่ออกเลยแต่ก่อนมันออกดีดีตอนนี้มันแทบไม่ออกเลย โอ้ เละ เละ20ใบสุดท้ายครับทุกคนเอาอีกแล้ว20ใบสุดท้ายอีกแล้วนะครับ ทำใจไม่ได้เลย100ใบออกตัวเดียวหลุดเลทอีกโอ้โห เจ็บช้ำน้ำใจ เมื่อกี้ขวาบนใช่ไหมลองขวาบนอีกทีหนึ่ง ฮึบ ม่วงไหม ม่วงปลอบใจไหม ไม่มี อะไรทั้งนั้น รอบสุดท้ายขอแบบ ขอเถอะครับ ก่อนจะรีวิว ต้องหาตัวก่อน แต่ตอนนี้ยังหาไม่ได้เลย และไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ ขวาบน ผมเชื่อมั่นในขวาบน ไป มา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 ลืมตาโอ้โหทีสุดท้ายช่วยชีวิต เอาแล้วล่ะ2ตัว ไม่เป็นไรขอเอตต้าตัวเดียวก็พอ มาแบบนี้ก็ชื่นใจหน่อย แอสตาครับแอสตา ขอแอสตานะครับ ฮึบโอ้โหเรียบร้อยได้การ skill ใหม่ก็ตัวไม่ออกการ skill ออกแทนโอ้โห ไม่ต้องลุ้นแล้ว เรียบร้อยครับ คลิปนี้ก็เป็นว่าเจ๊งนะครับทุกคน ได้การ์ด skill มา1ใบ ส่วนตัวละครนั้นต้องไปหากันอีกทีหนึ่งนะครับโอ้โหเก็บเพชรฟาร์มเพชร เพื่อไปเปิดเอาแอสตาให้ได้นะครับตอนนี้คือหมดวิถีทางการหาแอสตาเรียบร้อยแล้วสำหรับผมต้องเติมอย่างเดียวนะครับตอนนี้แต่ไม่รู้ว่าจะเติมดีหรือเปล่าเอาเป็นว่าไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ